สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีหนังสือมารีวิวกันอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็ไม่เชิงรีวิวหรอกแต่ว่าก็จะมาแนะนำเพราะว่าเป็นหนังสือที่เก่าแล้ว แต่ว่าเป็นเล่มที่ชอบ อีกเล่มหนึ่งเป็นแปลไต้หวันนะคะ อันนี้ก็ชอบมากอยู่เหมือนกันของนักเขียนคนนี้ค่ะ เขาเขียน นิยายแฟนตาซีเก่งนะคะ แล้วก็เนื้อหาข้างในก็ น่าสนใจ ชื่อเรื่องนะคะ The Legend of Sun Knight นะคะ พลิกตำนานเทพอัศวิน อันนี้ก็จะเป็นของสำนักพิมพ์ Enter Book นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเล่มแรกราคาอยู่ที่ 139 บาท ถ้าจะหาอ่านตั้งแต่เล่มแรก บอกได้เลยว่า จะเรียกว่ายังไงอะ จะหาจากร้านหนังสือทั่วไปไม่ได้แล้วค่ะ อาจจะเป็นถ้าเป็นร้านหนังสือเก่าหรือว่าในงานหนังสือจะยังมีขาย แต่ว่าในงานหนังสือ จะมีให้เราเลือกครบเสร็จเลย ถ้าไปหาตามร้านทั่วไปอย่างใน อินซีเอ็ด นี่ก็จะไม่มีแล้วนะ เอาละค่ะ เรามาดูข้างในกันนะคะ ข้างในก็จะมีพิมพ์ดิน อันนี้เก่าหน่อยเพราะว่า ยืมมาจากห้องสมุดในมหาลัยนะคะ นอกจากนี้แล้วข้างหลังก็ จะมีการ์ตูน4ช่อง เนื้อหาโดยย่อของเรื่องนะคะ ก็คือ ดินแดนหนึ่งอะ นับถือ เรียกได้ว่าดินแดนนี้นับถือเทพเจ้าก็จะมีลัทธิเทพต่างๆนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือลัทธิเทพแห่งแสงสว่าง โดยตัวเอกของเรื่องเราก็คือคนนี้ เป็นผู้นำของลัทธิในปัจจุบันนะคะ เป็นเหมือนหัวหน้าเทพอัศวิน ไม่ใช่เหมือนสิ ใช่ เป็นเทพอัศวิน แล้วลัทธิเนี้ยจะมีอัศวินทั้งหมด 12 คน แต่ว่าเนี่ยเป็น สูงสุดของเทพอัศวินทั้ง 12 คน เหมือนเป็นหัวหน้าสูงสุดอะค่ะ แล้วก็ เรื่องราวก็จะบอกเล่าถึงอุปนิสัยของเทพอัศวิน เรื่องความเชื่อต่างๆ แล้วก็เหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขามาเป็นเทพอัศวิน หรือว่าความ ถูกกันไม่ถูกกันอะไรเงี้ย เทพองค์ไหน เทพอัศวินองค์ไหนไม่ถูกกับเทพองค์ไหน แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีรูปแบบการเล่าที่แตกต่างจากเทพอัศวินรุ่นอื่น เพราะว่าเขามีความสนิทสนมกันที่แปลกมาก เพื่อนๆก็ต้องแบบลองไปอ่านข้างในเล่มดู เพราะว่า มันเป็นแฟนตาซีที่นอกเหนือจากการใช้เวทมนต์ นอกเหนือจาก การไปปราบเหล่าร้ายอย่างเดียวค่ะ มันมีเงื่อนงำที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะ ใครสนใจก็ไปหาอ่านกันได้นะ ถ้าใครไม่เคยลองอ่านนิยายแนวแบบแฟนตาซีเงี้ย เรื่องนี้ก็แนะนำให้อ่านนะคะ มันสนุกจริงๆ ข้างในก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เขาก็มีแนะนำตามปกติ วันนี้ก็ <laughs> มาแนะนำนิยายที่ชอบเฉยๆนะคะ ถ้าใคร สนใจยังไงก็ไปหาอ่านกันได้นะ วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันค่ะ บ๊ายบาย